ปิดประชุมนะครับ ตัวแรกนะครับ ชอการช่างนะครับก็ บี เอ็ม ซี แอล นะครับ เป็นบริษัทร่วมของ ซี เค นะครับ ก็ประกาศเพิ่มทุนออกมานะครับ ก็ออกหุ้นใหม่นะครับ เป็น right issue นะครับ ห้าจุดเก้าเจ็ดห้า ต่อ หนึ่ง หุ้นนะครับ แล้วก็จัดสรรให้กับเจ้าหนี้การเงิน เจ้าหนี้การเงิน ซี เค ก็เป็นเจ้าหนี้การเงินอยู่นะครับ เพราะเพราะว่าบริษัทเนี่ยเหมือนกับเป็นบริษัทร่วมของ ซี เค นะครับ ซึ่ง ซี เค ให้ความช่วยเหลือทางการเงินนะครับ ซึ่งเราคิดว่า ในส่วนนี้เนี่ย ในปัจจุบันนี้เนี่ยครับ ตรงนี้ผิดแน่สยามผิด อ่าแล้วไม่ make sense แล้วผมไปดู ผิด
อ่ะใครอ่านก่อนเลย อ่าอย่างนั้นก็ อ่าเริ่มโฮมโปรก่อนก่อนก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่าก็เป็นประเด็นในเรื่องของอ่า เอฟ เอ เนี่ยแนะนำผู้ถือหุ้นควรอนุมัติขายอ่าสินทรัพย์เข้า Property Fund นะครับโดย Advisory Plus นะฮะซึ่งเป็น Independent นะฮะ Financial Advisor นะครับของตัว Home Pro ก็มองว่ารายการ ที่หนึ่งที่ให้เช่าสินทรัพย์แล้วก็ขายสินทรัพย์เข้าตัว Property Fund เนี่ยจะทำให้ Home Pro ได้รับเงินสุทธินะครับ สามจุดเก้าหก พันล้านบาทนะครับหลัง ค่าใช้จ่ายในการทำรายการซึ่งหลัง หากเงินลงทุนในรายการที่สองนะฮะจะเหลือเงินสดสุทธิเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าสี่ พันล้านบาทนะเพื่อใช้ในการขยายกิจการนะฮะนอกจากนี้การขาย สินทรัพย์เข้า Prop Fund นะครับที่ สี่จุดศูนย์หก พันล้านบาทเนี่ยนับว่าเหมาะสมพิจารณาจากวิธีการประเมินของ เอฟ เอ นะครับหาก Home Pro เนี่ยยังเป็นผู้บริหารพื้นที่เท่าที่ สี่จุดสองสอง ถึง สี่จุดห้าสี่ พันล้านบาทนะฮะซึ่งน้อยกว่า สี่จุดห้าสาม ถึง สี่จุดห้าหก พันล้านบาทที่จะได้จาก Prop Fund บวกค่าบริหาร Market Village นะครับได้รับจากการเป็นผู้บริหารสินทรัพย์ในโครงการนะครับในส่วนของรายการที่สองนะครับการลงทุน ในตัว Prop Fund หนึ่งจุดสี่สอง พันล้านบาทก็คาดว่าจะได้รับในรูปของผลตอบแทนเงินปันผลนะซึ่งหากพิจารณาจากตัว ซี พี เอ็น อาร์ เอฟ หรือตัว Future พี เอฟ แล้วก็ เอ็ม เจ แอล เอฟ นะฮะที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยในอดีตที่ ห้าจุดสอง ถึง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมระยะยาวเฉลี่ยของ Home Pro ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทางฝ่ายก็มองการขาย สินทรัพย์เข้าตัว Prop Fund นะฮะจะเป็นประโยชน์ต่อตัว Home Pro นะฮะเนื่องจากว่า ช่วยเพิ่มเงินสดในมือนะครับเพื่อใช้ลงทุนโดยจะทดแทนการกู้ยืมได้บางส่วนสำหรับปี ห้าหก นะครับ โฮมโปรเนี่ยตั้งงบลงทุนไว้ในระดับสูงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะฮะแล้วก็ในปี ห้าเจ็ด ประเมินงบจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะฮะโดยบริษัทเนี่ยมีแผนจะเปิดสาขาใหม่โครงการเมกาโฮมแล้วก็โครงการโฮมโปรที่มาเลเซียนะฮะนอกจากนี้เนี่ย การเข้าไปลงทุนในป๊อปฟันเนี่ยก็จะทำให้ จะทำให้ยังสามารถรับรู้ผลการดำเนินงานผ่านปันผลลัพธ์แล้วก็ค่าธรรมเนียมบริหารด้วยนะครับตัวโฮมโปรเองเนี่ยจะมีการจัดประชุม ผู้ถือหุ้นนะครับขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ห้าหก นะครับโดยรายการข้างต้นเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติในไม่ต่ำกว่า สามใน สี่ ของจำนวนเสียงผู้ที่มาประชุมนะฮะแล้วก็มีสิทธิ์ออกเสียงโดยไม่นับรวมในส่วนของผู้ถือหุ้นที่มีส่วนได้เสียก็คือตัว Land and House นะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องรวม สองจุดหกสาม พันล้านหุ้นหรือประมาณสัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วทั้งหมดในปัจจุบันนะครับทางฝ่ายประเมินราคาพื้นฐานปี ห้าหก เนี่ยอยู่ที่ สิบหก บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะฮะจากอัพไซด์ที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะทั้งนี้เนี่ยมองว่าบริษัทเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากการ ซ่อมแซมหลังน้ำท่วมนะฮะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวทิติกรนะครับ ก็เป็นเรื่องของคาดการผลประกอบการไตรมาสสามคาดว่าจะฟื้นตัวนะครับ Q on Q แต่ Year on Year ก็ยังคงลดลงนะครับโดยยอดขายรถจักรยานยนต์ในช่วง แปด เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านคันนะครับอันนี้ก็ปรับตัวลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ Year on Year นะฮะอันนี้ก็เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนตุอ่อนตัวลงนะฮะจากค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาระหนี้ภาคครัวเรือนโดยผู้บริหารของ ที เค เนี่ยมองตลาดรถจักรยานยนต์ในไตรมาสสามเนี่ยไม่คึกคักนะครับเนื่องจากเป็น low season ประกอบกับมีน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับในส่วนของ เอ็น พี แอล ก็อยู่ในระดับที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากบริษัทมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อนะครับแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเนี่ย ที เค ได้ลงนามกับตัว K-Bank นะครับเพื่อล็อกเงินกู้ระยะยาว สาม ปีในอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับมูลค่า ห้าร้อย ล้านทั้งนี้เนี่ยเพื่อคุ้ม ต้นทุนเอ่อเพื่อคุมต้นทุนนะฮะแล้วก็รองรับการขยายธุรกิจโดยก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนกรกฎาคมนะครับก็ได้มีการออกหุ้นกู้ ระยะเวลา สาม ปี ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับทางฝ่ายคงมุมมองว่ากำไรในไตรมาสสามเนี่ยจะเป็นไตรมาสต่ำสุดเอ่อโทษทีไตรมาสสองนะฮะจะเป็นไตรมาสต่ำสุดของปี ห้าหก โดยจะฟื้นตัวขึ้นในไตรมาสสามนี้นะครับเป็นผลโดยหลักจากค่าใช้จ่ายสูงที่สูงเป็นพิเศษกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทในไตรมาสสองนะจากการเร่งขายรถยึดนะครับแล้วก็ write off ทั้งนี้ในไตรมาสสามนะก็คาดว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยอาจจะปรับลงอย่างไรก็ตามเนี่ยยังมีแรงกดดันก็คือหนึ่งในเรื่องของรายได้นะฮะเช่นกันเนื่องจากในไตรมาสสามเป็น low season ของธุรกิจนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดในช่วงของปลายไตรมาสด้วยนะสองการออกหุ้นกู้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านอันนี้ก็จะมีภาระดอกเบี้ยจ่ายเข้ามานะครับโดยสรุปทางฝ่ายคาดกำไรนะครับในไตรมาสสามเนี่ยจะออกมาอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับก็ถือว่าดีขึ้นจากไตรมาสสอง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากที่เรามองว่าเป็นโลสุดของ ปีนี้นะครับ แต่หากเทียบ year on เนี่ยยังคงลดลงประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอ แล้วก็เหตุการณ์จากน้ำท่วมนะครับ ความเสียหายจากน้ำท่วมที่ต่อเนื่องไปถึงเดือนตุลาก็คาดจะส่งผลต่อความต้องการรถจักรยานยนต์ในไตรมาสสี่นะฮะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะเป็น high season นะครับ อย่างไรก็ตามก็คาดกำไรในไตรมาสสี่ยังขยายตัวดีขึ้นจากไตรมาสสามนะฮะ อันนี้ก็ความต้องการชดเชยหลังน้ำท่วมนะครับ ทางฝ่ายก็ปรับประมาณการกำไรในปี ห้าหก ลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ หกร้อยสอง ล้านบาทนะครับ ราคาพื้นฐาน เอ่อ เราปรับลงนะครับ จากเดิม สิบสี่บาทสามสิบ มาอยู่ที่ สิบสามบาทสิบ นะครับ ในส่วนของผลตอบแทนเงินปันผลเฉลี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีราวสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะครับ แล้วก็เรามองราคาพื้นฐานไปถึงปีหน้านะครับ เราคาดว่า เอ่อ กำไรในปีหน้าเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปด ล้านนะครับ แล้วก็ราคาพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ที่พักประมาณ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ บาทต่อหุ้นนะครับ
มาต่อเอาใหม่ ถูกละ เมาเอง โอเคเอาใหม่ครับ ซี เค นะครับ ที่ บี เอ็ม ซี แอล เพิ่มทุนเนี่ย ซี เค เอ่อถือ บี เอ็ม ซี แอล เนี่ย ในลักษณะที่เป็นบริษัทร่วมนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า เอส ซี เค ต้องใส่เงินเข้าไปไหมคงไม่ต้องนะครับในดีลนี้เนี่ย เอ่อ บี เอ็ม ซี แอล เพิ่มทุน right issue ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มทุนให้เจ้าหนี้การเงินซึ่ง ซี เค เนี่ยเป็นคนที่ปล่อยเงินกู้ให้ บี เอ็ม ซี แอล ไว้นะครับก็เสมือนหนึ่งการแปลงหนี้เป็นทุนละครับเพราะปัจจุบันเนี่ยการเดินรถเส้นทางรถไฟใต้ดินเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับ หนี้สินก็มากนะครับ บี เอ็ม ซี แอล เลยยังมีการขาดทุนต่อเนื่องนะครับการเพิ่มทุนคราวนี้เป็นการเพิ่มฐานทุนที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นลดภาระทางการเงินนะครับ แต่พอหลังจากที่มี right issue นะครับมีการแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ย ซี เค ก็จะถือ บี เอ็ม ซี แอล เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าถือเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องทำ tender offer แต่เคสนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับเราเรียกเขาเรียกว่า white wash ก็คือขออนุญาตเป็นพิเศษไม่ต้องทำ tender นั้นการเพิ่มทุน บี เอ็ม ซี แอล เนี่ยไม่ได้เป็นภาระให้ ซี เค นะครับก็เพียงแต่การแปลงหนี้เป็นทุนต้องใส่เงินเพิ่มอีก สองถึงสามร้อย ล้านในส่วนของ right issue เท่านั้นเองนะครับสำหรับ แนวโน้มระยะยาวเนี่ย บี เอ็ม ซี แอล ก็น่าจะดีขึ้นนะครับในส่วนของถ้ามีรถไฟสายสีม่วงสีน้ำเงินออกมานะครับเพราะฉะนั้นการทำกำไรในระยะยาวยังดีอยู่บริษัท ซี เค ก็ยังมอง บี เอ็ม ซี แอล เนี่ยยังเป็นเงินลงทุนที่ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากการประเมินมูลค่าหุ้นของ ซี เค ซึ่งเราใช้วิธีการประเมินมูลค่ากิจการแยกส่วนมูลค่าส่วนเงินลงทุนจาก บี เอ็ม ซี แอล เนี่ยน้อยมากต่อมูลค่าพื้นฐานรวมนะครับเพราะฉะนั้นกระทบต่อ valuation ไม่มากแนะนำซื้อเหมือนเดิม สำหรับตัว ปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็ เราคิดว่าไตรมาสนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านลดลง ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราคิดว่างบ คิว สาม เนี่ยน่าจะอ่อนลงจาก คิว สอง นะครับโดยธุรกิจปูนซีเมนต์ วัสดุก่อสร้างเนี่ยเข้าสู่ในช่วง low season นะครับรวมทั้งผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมแต่ส่วนของธุรกิจปิโตรเคมีอ่อนเล็กน้อยนะครับตาม spread นะครับส่วนกระดาษเนี่ยลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นธุรกิจส่งออกก็อ่อนตัวลงตามยอดส่งออกของประเทศไทยที่อ่อนตัวต่อเนื่องเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยจะอ่อนตัว Q on Q นะครับแต่ไตรมาสนี้มีรายการพิเศษจากการซื้อกิจการสุขภัณฑ์จากโต โตโต้กรุ๊ปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรยังเอ่อเลยออกมาอ่อนตัว Q on Q นะครับไม่มากนะครับแต่จริงๆแล้วคิดว่าถ้าเทียบกับ คิว สอง ก็คงสู้ไม่ได้เพราะว่าเป็นช่วง low season แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ธุรกิจทุกต่างๆดีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมีวัสดุก่อสร้างปูนซีเมนต์นะครับใน คิว สี่ เนี่ยจะมีการปิดซ่อมบำรุงนะครับแต่ว่าคิดว่าสามไตรมาสแรกที่ทำได้ดีเนี่ยจะทำให้กำไรทั้งปีนี้ยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ห้าร้อยสิบบาท สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้